อ่าโดนดักซะแล้วโอ้เสียง โอ้เสียงควายฮ้อง ฮ้องหาลูกด้วยน่ะ ฮะ เพิ่นฮ้องหาลูก เงียบสงบ จะใช่ล่ะ เงียบสงบเลย คนไปให้ไปหน้ากันเบิดเลย ไปท้องไร่ท้องนากันหมดพี่น้องเอ๋ย ผ่านครั้งแล้วครั้งเล่า มามามา ไปเรียกไปงาน อยู่ข้างหน้ากันไม่ได้ โอ้ โอ้โอ้ เป็นตะล่มเด้ ไม่เพิ่งรู้นะว่าเป็นโรงสีตรงเนี้ย ผู้คนหายไปไหนกันหมด มีแต่บ้านที่บ่ค่อยมีคนอยู่หลายเนาะ บ้านเฮา ไปทางนี้ดีกว่า ฉันรักเธอเหลือเกิน ป้าแถวนี้น้ำท่วมตอนนั้นค่ะพี่น้องค่ะซิมาดามมาโพลงเอาไว้นะ ป้าเสียหายหมดเลยนะคะ ต้องได้บ้านใหม่นะคะเนี่ย เบิดเลยนะคะ เออบ่เหลือเลยนะ ทางนี้ก็คือกันนี่บ่เหลือค่ะ เดี๋ยวนะคะ ที่จริงอยากจะไปฝั่งนี้อยู่แต่ว่า เอ่องานเราไปอีกทางหนึ่งนะคะมัน พูดนะ เบิดเลยค่ะ นาน้ำท่วมหมด คนกำลังว่านใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะพาแต่ เดี๋ยวจบเวียกงานตัวนี้ก่อนนะคะ โอ้ยเบิดเลยพี่น้อง เห็นไหมคะนี่ โอ้ย ไม่เหลือค่ะ จักสิว่าจังไดเนาะค่ะทุกคนค่ะพูนคนดำนาอยู่นะคะ เนี่ย ไม่ได้แล้วนะคะนี่ เบิดเลยเสียชีวิตหมดเลย เออตัว เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน อันนี้กำลังยาวๆเนาะตัวนี้ อันบางตัวก็สั้นๆเพราะสั้นๆมันก็หายไปกับน้ำเลยนะคะ กล้องสายขออภัยนะคะ ขับรถมือเดียวนะคะทุกคน นะเบิ้ง ตายเบิด มีเรือนะคะ เบิดเลย เออสะดุด โอ้คนมีเพลงพร้อมน่าจะเป็นที่โพนม่วงหรือเปล่าคะ มีเพลงด้วยนะคะ ไปไปเราต่อต่อ น้ำก็ยังไหลอยู่นะ ท่วมเมื่อประมาณอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ อันนี้ดำไหมบัดนี้ อันนี้เป็นนาหวานนะคะ เบิดอัดลาด อันนี้คือดำใหม่นะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ดำนาม้วนม้วน วางว่าสิบทัวมอีกเด้อ สู้ๆเฝ้าไป โอ้วันนี้รีบไป ไปโพนม่วง มื้อหลังจะสมาสะบัดน้ำดัก โอ้ยดำไหมมาแต่สได
อยู่นามา
เหรอ
จ้า
จะไปสำนักสงฆ์
ได้มา
ไม่ได้เอาก็ฮะ
มารับสงเหรอ
จะไปโน่นไงที่เขามีงานอ่ะ
งานอะไร
โอ้ไม่ได้เอาไม่ได้เอากับข้าวกับน้ำมาเลยมันนี่ ไม่มี ไม่มีเอ็มร้อยเลยมันนี่ <laughs> เออนะ
อ๋องานนั่นบอกงานยาวอ่ะ
ไม่ใช่งานนั่นนะ สำนักสงฆ์โพนม่วงอ่ะ วันนี้ พรุ่งนี้มีลาพระเด้อ
ที่ไหน
ว่าไอ้ต้องดับก่อน พรุ่งนี้มีลาพระที่สำนักสงฆ์โพนม่วง
อ๋อ
ใช่
ต้องพญานาคกันปะ
เฮ้ยพญานาคใสมันอยู่ตรงตรงป่าช้านั่นนะ
อ๋อเหรอ อ่ะ
เออคนละที่กัน เพราะว่าพอเราอยากไปรอบพระมาอื่นไปร่วมบุญเด้อ
ไปไปไปเอาบุญไปเอาบุญ
ตอนนี้เขาก็มีโรงทานวันนี้กับพรุ่งนี้ มีโรงทานอยู่ ห้าสิบนาที เลิกราห้าสิบนาทีนี่
อ๋อ งานเหรอ
ใช่ค่ะ
รีบไปรีบไปสั
หนูมาสายแล้วเนี่ยไปก็ได้อยู่ดีไม่แห้งดำเร็วๆเด้อ
บุญวัดแล้วก็เต้า
โอ้ย <laughs> เข้าวัดแรกก็เต้าเพิ่นว่าฮ้อนเพิ่นว่า ตายเบิดพี่น้องเอ้ย ไปเฮาเดินทางต่อ
แล้วนายโอ้
เร็ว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 พุ่นน่ะ พุ่นนั่นคือปุ๋ยร่วงระบาดเนาะ เบิ่งนะคะนี่ เสียหายจนไม่มีสิ้นดี อ่าได้ไหมยกได้ไหมเนี่ย กี่ขานลง หนึ่งสองสามยกได้ <laughs> ถนนจน อันนั้นขาดเบิดนะคะ ความฝนตก น้ำท่วม โอ้ยไม่เหลือเน่าหมดนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ บ่ได้ดำนาน้ำผู้ใดดอกมันนี่ นานรถอะไรมารถไถมาแล้ว บรรทุกอะไรมาเนาะ รถไถ โลได้ได้ยามาเลี้ยงควาย ดำหน้าแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ สู้ๆ <laughs> นะคะ เป็นใครก็ทักทายเนาะเป็นเรื่องปกติของมาดามโมโพนะคะแต่วันนี้ สิไปสำนักสงฆ์นะคะมีแต่อาหารหมาอยู่หน้ารถนะคะ อาหารคนมานี่บ่ได้ไปเพราะว่าบ่ได้ไป บ่ได้ไปแจกจ่ายนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวหญ้านะคะ สู้ๆนะคะเกี่ยวหญ้า ภายในแถวนี้คือน้ำไม่ท่วมนะคะ โอ้ยคอยเสียดัดขา แต่ว่าโดนน้ำซอยจนว่าถนนมันแบบ เดินเอ่อวิ่งแบบกระตึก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 ตลอดเลยนะคะ โอ้เขาดำหน้าท่าปูนแล้ว ผู้คนอยู่ในไร่ในนากันเวิร์ดค่ะในหมู่บ้านไม่ค่อยมีดอกค่ะ ส่วนนี้ก็ปลูกปลูกถั่วดินเด้อค่ะนี่ปลูกถั่วดินในกระถางนะคะ เป็นตะเป็นเด้องามขนาดเลย เซ่อเซ่อ ปิ้ว จ้า <laughs> เจอใครก็ทักทายนะคะมาดามโพนะคะ ไปเรื่อยๆ โอ้ เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาเฮ็ดยัง คนอุ้ยไปดำนาสวัสดีค่ะ ระหว่างทางก็จะเจอชาวบ้านนะคะพี่ๆน้องๆบ้านเฮานี่แหละค่ะ ไปดำนาดำไห้นะคะ ส่วนเราก็เรียกเรา เดี๋ยวแต่ไม่ว่างเลยนะช่วงนี้สองสามวันเห็นนะคะ ถ้าว่างนี่ก็จะเอาขนมนมเนยเนี่ยมาแจกชาวไร่ชาวนาบ้านเฮาคือกันนะคะ แต่ว่าบ่มีแต่แต่ว่าเฮาบ่ว่างนะคะ งานเราโตมากเลยตอนนี้นะคะทุกคน นี่ไปทางนี้ดีกว่า ทางลัดนี่ดีกว่านะคะ โยโยโย ไปทางลัดนิดเดียวเองนะคะ ถ้าไปทางโน้นมันอ้อมนะคะ คิดเองนะ ชิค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 ไหนทางลัดทางนี้นะคะทุกคน เก้านาที อ่าทางนี้แหละ เนี่ยจำได้บ้างไม่ได้บ้าง โอ้ยจะถึงแล้ว ไป ใช่อ่ะหลงทางเลยบัดนี้เอ้า อุ้ย ทางเขาก็ได้อีพ่อ จะไปทางลัดมันก็อย่างนี้แหละค่ะ ถ้างั้นเราก็ต้องไปทางโน้นอีกทางนึงนะคะ โอ้ยโอ้ยละนอ หนึ่งสองสามเอ้ย คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้มาดามโพธิ์เด้อพอดีนายโพธิโทรมาค่ะ ขอรับโทรศัพท์เขาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลกำลังไปจะฮอดแล้วออนมากเหรอ เอาเฮ้ย